ปีนี้จี้จะ 30 แล้วนะคะเอาจริงๆก็แอบน่ากลัวกว่าที่คิด ตอนเป็นเด็กนะคะ จี้เคยคิดว่าพออายุ 30 ชีวิตคงจะลงตัวแล้ว คงมีงานดีๆ มีเงินเดือนที่มั่นคง อาจจะมีบ้านสักหลัง แบบที่ใครๆบอกว่านั่นคือความสำเร็จ แต่ความเป็นจริง กลับตรงข้ามหมดเลยค่ะ จี้ไม่มีงานประจำ ไม่มีรถ ไม่มีบ้าน แถมตอนนี้ในวัย 30 จี้กำลังเริ่มต้นค้นหาตัวเองอีกครั้งหนึ่ง จี้คิดว่าน้องๆหลายคนก็คงมีความรู้สึกไม่ต่างกัน เมื่อต้องเข้าสู่บทบาทการเป็นผู้ใหญ่แบบเต็มตัวนะคะ มันมีความสับสน ความกดดัน และความคาดหวังเต็มไปหมดเลย จี้เลยอยากทำคลิปนี้นะคะ เพื่อมาแชร์ประสบการณ์ และสิ่งที่จี้ได้เรียนรู้จากการใช้ชีวิตในวัย 20 สิ่งแรกนะคะที่จี้อยากจะบอกคืออย่ากดดันตัวเองมากเกินไปค่ะ เราไม่จำเป็นต้อง เก่งไปหมดซะทุกอย่าง มันเป็นเรื่องที่ปกติมากที่เราจะล้มเหลว อาจจะรู้สึกหมดไฟ เศร้าหรือผิดหวังในบางครั้งนะคะ ทุกคนต่างเคยรู้สึกว่าชีวิตมันยุ่งเหยิงและแย่มากๆในบางช่วงเวลาของชีวิตค่ะ เวลาที่จี้เจอปัญหาในชีวิตนะคะ จี้มาค้นพบว่าวิธีที่ดีที่สุดในการรับมือนะคะ คือการโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้ค่ะ จี้จะถามตัวเองว่ามีอะไรที่เราสามารถทำเพื่อเปลี่ยนแปลงมันได้ไหม ถ้าคำตอบคือมีจี้จะโฟกัสสิ่งที่ทำได้และลงมือทำค่ะ แต่ถ้าไม่มีแสดงว่ามันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยมันไปและเดินหน้าต่อไปค่ะ เพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราได้ทำเต็มที่แล้ว ก็ไม่มีอะไรให้ต้องเสียใจหรือติดค้างในใจ ดังนั้นนะคะ อย่าใจร้ายกับตัวเองมากจนเกินไป ยิ่งเราเรียนรู้ที่จะใจดีกับตัวเองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งดีมากเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะ จี้อยากจะบอกว่าให้เรียนรู้จากคนอื่นค่ะ เรียนรู้จากประสบการณ์ของเขา โดยเฉพาะจากคนที่เก่งกว่าและผ่านอะไรมาก่อนเรา จี้คิดว่านี่เป็นสูตรโกง ของคนวัย 20 เลยนะคะ แน่นอนว่าเราต้องมีประสบการณ์ของตัวเอง ต้องลองผิดลองถูกบ้าง แต่มันจะง่ายขึ้นมากๆเลย ถ้าเราเรียนรู้จากคนที่เดินเส้นทางนี้มาก่อนเรา และเขารู้จักเส้นทางนี้ดีค่ะ ทุกวันนี้มีแหล่งข้อมูลมากมาย หนังสืออินเทอร์เน็ต คนรอบข้างของเราใช้มันให้เป็นประโยชน์ เราไม่จำเป็นต้องฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างคนเดียวนะคะ ลองทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็รวมไปถึงนะคะ สิ่งที่ไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น สารเสพติดหรือบุหรี่นะคะ หลายคนคิดว่าตัวเองต้องลองเองถึงจะรู้ บางสิ่งเนี่ยมันคุ้มค่าที่จะลองเอง แต่บางอย่างนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องลองเองก็ได้ เรียนรู้จากคนที่เขาเคยเจ็บปวดมาก่อน จะช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องเผชิญกับความผิดพลาดแบบเดียวกันได้ค่ะ ต่อไปนะคะคือการเรียนรู้จากอดีตของตัวเองจี้มองย้อนกลับไปในชีวิตตัวเองและพบว่าจี้เนี่ยทำพลาดแบบเดิมซ้ำๆโดยไม่รู้ตัวค่ะใช้เวลานานมากกว่าจะเห็นว่าตัวเองเนี่ยมีพฤติกรรมเดิมๆที่นำไปสู่ปัญหาเดิมๆดังนั้นนะคะถ้ามีอะไรในอดีตที่ทำให้เราเจ็บหรือทำให้เราทุกข์ลองพิจารณาดูว่าทำไมและลองเลือกทำให้ต่างออกไปในครั้งนี้ค่ะอย่างที่หลายคนเคยได้ยินนะคะว่าถ้าเราอ่านหนังสือเล่มเดิมซ้ำๆเนี่ยตอนจบก็เป็นเหมือนเดิมเสมอ ต่อไปนะคะอย่าปิดกั้นโอกาสตัวเองเพียงเพราะกลัวจะผิดพลาดจี้เคยปฏิเสธโอกาสดีๆหลายครั้งในชีวิตเพียงเพราะกลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้กลัวว่าตัวเองจะทำได้ไม่ดีพอแต่ถ้ามีใครสักคนนะคะเขาหยิบยื่นโอกาสมาให้เราและเราคิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยอาจจะดีกับเราลองทำเลยค่ะเราทุกคนมีศักยภาพที่จะเรียนรู้และเติบโตค่ะมันไม่เป็นอะไรเลยถ้าผลลัพธ์ไม่ได้ออกมาสมบูรณ์แบบเพราะแม้แต่ความล้มเหลวเนี่ยก็สอนอะไรเราได้เยอะมากนะคะบางครั้งเนี่ยอาจจะมากกว่าความสำเร็จด้วยซ้ำยิ่งเราเผชิญกับความท้าทายมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนของชีวิตมากขึ้นค่ะมีคนเคยพูดไว้นะคะว่าไม่ใช่ทุกคนที่เสี่ยงจะประสบความสำเร็จแต่ทุกคนที่ประสบความสำเร็จล้วนเป็นคนที่กล้าเสี่ยง ต่อไปนะคะคือการลงมือทำอะไรก็ตามที่อยากทำทำเลยค่ะอย่ามัวแต่รอให้ถึงเวลาที่มันเหมาะสมคำว่าเวลาที่เหมาะสมมันไม่มีอยู่จริงค่ะไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยเราก็จะมีเหตุผลบางอย่างมา support ให้ตัวเองไม่ลงมือทำดังนั้นอย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ยมาฉุดเราไว้ค่ะไอเดียที่ดีที่สุดก็ไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าเราไม่ลงมือทำคนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเหลวเพราะไม่มีไอเดียดีๆแต่ล้มเหลวเพราะไม่กล้าลงมือทำค่ะดังนั้นถ้ามีอะไรสักอย่างที่อยากจะทำนะคะเริ่มทำตอนนี้เลยเราจะขอบคุณตัวเองมากๆนะคะในอนาคตเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเรามักจะเสียใจในสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ได้ทำค่ะ อีกคำแนะนำหนึ่งนะคะคือการออกไปเที่ยวค่ะที่อยากจะหนุนใจให้เราก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนไปยังที่ที่เราไม่คุ้นเคยไปพบเจอผู้คนใหม่ๆไปสัมผัสวัฒนธรรมที่แตกต่างไปเรียนรู้วิถีชีวิตความคิดการกินอยู่ของคนอื่นให้โอกาสตัวเองได้เห็นโลกในมุมที่กว้างขึ้นมันคุ้มค่ามากนะคะสำหรับจี้การเดินทางเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตจี้มีความสุขทุกครั้งเวลาที่นึกถึงความทรงจำเก่าๆถึงมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้นนะคะมันเปลี่ยนมุมมองและก็ทัศนคติที่จี้มีต่อโลกจี้คิดว่าจี้เข้าใจผู้คนและตัวเองได้ดีขึ้นจากการเดินทางค่ะ ดังนั้นออกไปเที่ยวเถอะค่ะ คุณจะประหลาดใจว่ามันทำให้เราเติบโตได้แค่ไหนจากการเดินทาง จี้การันตีว่าคุณจะไม่เสียดายที่ตัวเองเนี่ยกล้าก้าวออกจาก comfort zone แล้วไปค้นหาสิ่งใหม่ๆในชีวิตค่ะ ต่อไปนะคะคือการใส่ใจในสิ่งที่เราบริโภคค่ะ สิ่งที่เรารับเข้าสู่ร่างกายตัวเองเนี่ยมีผลมากกว่าที่เราคิดค่ะ แม้ว่าเราอาจจะไม่สามารถควบคุมทุกอย่างในโลกได้นะคะ แต่เราสามารถควบคุมได้ว่าเราจะให้อะไรกับร่างกาย จิตใจ และสมองของเรา ซึ่งก็คือการกินอาหารดีๆให้กับร่างกาย การรับข้อมูลดีๆให้กับสมอง และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเพื่อจิตใจที่แข็งแรงค่ะ ตัวอย่างนะคะ เช่น การกินอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้มาก อ่านหนังสือ ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้น อยู่กับคนที่คิดบวก ทำสมาธิ ลดโซเชียลมีเดีย หรือเลิกพฤติกรรมที่ toxic ต่างๆนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เรารับเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะคะ จะส่งผลต่อความคิด ความรู้สึก การกระทำของเรา และกำหนดว่าเราเป็นคนแบบไหน ถ้าใครที่รู้สึกแย่หรืออาจจะรู้สึกไม่มีความสุขเลย ลองสำรวจดูว่าเรากำลังป้อนอะไรให้กับตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะ การออกกำลังกาย จี้รู้ว่าหลายคนเกลียดมันนะ รวมถึงจี้เองจี้ก็ไม่ได้ชื่นชอบกับการออกกำลังกายเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ ทุกคนรู้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันดีต่อสุขภาพนะคะ ทั้งด้านร่างกาย ทั้งด้านจิตใจ และสิ่งที่จี้ชอบที่สุดนะคะ คือมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น สำหรับใครที่ไม่เคยออกกำลังกายนะคะ ลองมาดูกราฟนี้นะคะ จากการวิจัยเนี่ยพบว่าผู้หญิงที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่อายุประมาณ 18-19 นะคะ ตอนอายุ 55 เนี่ยร่างกายเนี่ยฟิตเทียบเท่ากับผู้หญิงวัย 25 ที่ไม่เคยออกกำลังกายค่ะ หรืออีกกราฟนะคะ จะเห็นว่านักกีฬาชายนะคะ ในวัย 55 ปีเนี่ยมีความแข็งแรงของหัวใจเนี่ยเทียบเท่ากับเด็กวัย 20 ที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ให้กลายเป็นนิสัย แล้วร่างกายจะขอบคุณเราในระยะยาวค่ะ ต่อไปนะคะ คือการลงทุน จี้คิดว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยตระหนักเรื่องนี้มากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ถ้าใครนะคะยังไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้ ถึงเวลาต้องคิดแล้วค่ะ การมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ หรือว่า healthy relationship with money เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เราควรที่จะเรียนรู้เรื่องการลงทุนเนี่ยตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะถ้าเราเริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ย เราสามารถรับความเสี่ยงได้มากกว่า และเราเนี่ยยังมีเวลาฟื้นตัวจากการขาดทุนได้ค่ะ เคยได้ยินเกี่ยวกับพลังของดอกเบี้ยทบต้นไหมคะ หรือ compound interest ลองมาดูกราฟนี้ค่ะ ถ้าเราเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ 25 นะคะ แม้ลงทุนแค่ 10 ปีเนี่ย เราจะมีเงินมากกว่าคนที่เริ่มตอนอายุ 35 แต่ลงทุนนานถึง 30 ปี กราฟข้างบนนะคะ คือการลงทุนปีละ 6,000 บาท แค่ 10 ปีนะคะ ตั้งแต่อายุ 25 ถึง 34 พอตอนอายุ 65 เนี่ย ถ้าเราได้ผลตอบแทนปีละ 8% เราจะมียอดเงินทั้งหมดเนี่ยเกือบ 1 ล้านบาท จากการลงทุนแค่ 60,000 ในขณะที่ถ้าเราเริ่มที่อายุ 35 และลงทุน 6,000 บาท ทุกปีนะคะ เป็นเวลา 30 ปีเนี่ย เราจะมีเงินแค่ประมาณ 730,000 จากการลงทุน 180,000 นะคะ ซึ่งเห็นความแตกต่างไหมคะ พลังของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยสัมพันธ์โดยตรงกับเวลาค่ะ การลงทุนเร็วเนี่ยสามารถช่วยให้เราเนี่ยสร้างความมั่นคงทางการเงินให้ง่ายขึ้นค่ะ สิ่งต่อไปนะคะ ข้อนี้คือการก้าวให้ช้าลงค่ะ บางครั้งเนี่ยการก้าวถอยหลังอาจจะทำให้เราเนี่ยก้าวไปข้างหน้าได้ไกลขึ้น เราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเพื่อไปถึงความสำเร็จ หรือทำตามกรอบเวลาที่สังคมกำหนดไว้ จี้ take gap year ก่อนเข้ามหาลัยนะคะ แล้วก็ take อีก gap year ก่อนที่จะเริ่มทำงาน จี้เคยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยช้ากว่าเพื่อนกำลังเดินตามหลังคนอื่นอยู่ เพราะในขณะที่เพื่อนๆเริ่มซื้อคอนโดเริ่มซื้อรถกันแล้วเนี่ยจี้ยังไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อมองย้อนไปนะคะ gap year เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ทำให้จี้เติบโตมากที่สุดเลย จี้ได้เห็นโลกใหม่ ได้พักผ่อนและได้ใช้เวลาคุณภาพกับครอบครัว ซึ่งจี้คงไม่ได้สิ่งพวกนี้ถ้าจี้รีบที่จะทำตามมาตรฐานของคนอื่นค่ะ คือทุกคนก็มีเส้นทางชีวิตของตัวเอง อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ถ้ารู้สึกว่าต้องพักก็พักเถอะค่ะ ใช้เวลานั้นเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วกลับมาใหม่ให้แข็งแรงกว่าเดิม ตอนนี้ตัวจี้เองก็กำลังก้าวถอยหลัง ด้วยการลาออกจากงานประจำมาทำ YouTube เต็มตัว แม้ว่าตอนนี้จี้ยังไม่มีรายได้นะคะ จี้เชื่อในกระบวนการและรู้ว่าสิ่งที่จี้ทำโฟกัสในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของจี้ค่ะ ต่อไปนะคะคือการใช้โซเชียลมีเดียให้น้อยลงค่ะ การถ่าย TikTok Facebook หรือ IG นะคะ มันแทบไม่ได้เพิ่มคุณค่าอะไรให้กับชีวิตเราเลย ลองเปรียบเทียบเวลาที่เราเสียไปกับสิ่งที่เราได้กลับมา จี้คิดว่าเราทุกคนเห็นตรงกันนะคะว่ามันไม่คุ้มค่า เราอาจจะคิดว่าแอปพวกนี้มันฟรี เราไม่ได้จ่ายอะไรนะ แต่ราคาที่เราจ่ายคือเวลาชีวิตที่เอาคืนมาไม่ได้ค่ะ ดังนั้นใช้มันอย่างมีสตินะคะ ลองใส่ใจว่าเราเอาเวลาของเราไปใช้ทำอะไร และให้เวลากับสิ่งที่สำคัญกว่าในชีวิตค่ะ สิ่งสุดท้ายนะคะ คือการหา ที่พึ่งทางใจสำหรับจี้นะคะในฐานะคริสเตียนความเชื่อเป็นแหล่งพลังใจที่ช่วยเยียวยาและผลักดันให้จี้เนี่ยก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ค่ะ ลองหาคำตอบดูนะคะว่าอะไรที่ทำให้ชีวิตเรามีสันติสุขแต่ละคนอาจจะมีสิ่งที่เติมเต็มจิตใจเนี่ยแตกต่างกันไปแต่ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรขอแค่ให้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยค้นพบความสงบสุขในใจตัวเองค่ะและนี่คือทุกอย่างที่จี้อยากจะบอกกับคนในวัย 20 นะคะทั้งหมดนี้เป็นเพียงมุมมองจากประสบการณ์ของจี้และจี้เชื่อว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยความคิดของจี้เองก็คงจะเปลี่ยนไปด้วยสุดท้ายนี้นะคะจี้อยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่จุดไหนของชีวิตก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ไม่ว่าคุณกำลังจะเจอกับอะไรนะคะทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดี จี้หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้การเดินทางของคุณง่ายขึ้นนะคะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ